ต้องบอกว่า อั่น คุณแน่ใจติว่าคุณสิโอนให้ผู้นั้นผู้นี้ คันเรายืนยันคำว่าแน่ใจจั่งค่อยธนาคารจั่งค่อยกดโอนก็ไคอยู่ อันนี้ล่ะ อั่น บ่เป็นจั่งซั้นแหม มันก็เลย อั่น อั่น ตกมือมิจฉาชีพไวไว คันเขาเจ้าเฮ็ดข้อนี้มาสิไคอยู่ธนาคารน่ะ สิ สิไคอยู่พี่น้อง ให้เราตรวจสอบเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง อั่น ก่อนสิคลิกไปก็ให้ ให้เราได้ส่องเบิ่ง ให้เราได้แน่ใจก่อน คนเรามันผิดพลาดได้เนาะ คันจั่งซี้นี่ธนาคารสิบ่มีโอนเงินไปให้พวก อั่น มิจฉาชีพเป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่า อั่น อั่น มันสิรู้เส้นทางไปมาทันทีเลยว่าซั่นเถาะ โอนเข้าบัญชีนั้นบัญชีนี้ คันเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ พอให้เราตรวจสอบตอนสิโอนเงินไปนี่ให้เราตรวจสอบอีก ตอนทางธนาคารสิโอนเงินไปก็ตรวจสอบอีก ว่าแน่ใจไปจั่งซี้ไคอยู่ เราสิได้รู้ อัน อันนี้ก็โอนปั๊บโอนปั๊บไปเลย เลย อั่น เป็นการ อั่น ร่วมมือกันเบิดซุคนไป อั่น อั่น โอนเงินผิดพลาดมันเป็นจั่งซี้ล่ะ เหลืออีกหลายบ่ครับ โอ้ เหลืออีกหลายตั่ว ของ ของ อั่น ของป้าเดือนยังบ่ทันได้ครบอยู่ อั่น ตอนนี้ได้พันหกห้าสิบ ห้า ห้าสิบเท่าใดนี่ล่ะ ประมาณนั้นล่ะ ได้พันหกมันก็ต้องเป็น อั่น เป็นเหลืออีกเท่าใดล่ะ พันหกก็เหลืออยู่อีก อั่น เหลืออีกพันสี่พู้นน่ะ พันหกเหลืออีกพันสี่จั่งค่อยสิครบสี่พันชั่วโมง ของป้าเดือนน่ะ จั่งค่อยสิครบ เหลือหลายเติบอยู่ เหลืออยู่พันกว่าพู้นล่ะ พันสี่พู้นล่ะ เพราะว่าไปได้ อั่น ตอนโพสต์ออกชุมชนมันได้ไปพัน อั่น พันหก พันหกกว่าแล้วเนาะ เลยอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวเขาก็ตัด เดี๋ยวเขาก็ตัด จักตัดอิหยังกะดอกกะแด้ ตัดเอาตัดเอาเลยบ่เหลือหลายปานใดดอก ก็เลยบ่อันนั้นน่ะ ผมเหลือสองช่องพอก่อน โอ้ <laughs> เก่งเก่งนะ ผ่านเบิดอยู่ช่องหรอกคือเก่งแท้ ได้ทุกเดือนบ่น้อน้อ อั่น คุณพร้อมเอ้ย เจ้าได้ทุกเดือนบ่ มื้อนั้นข้อยเข้าไปเบิ่ง อั่น คลิปของอาจารย์เสกสรรนั่น อั่น พ่อ พ่อ พ่อใหญ่ อั่น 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 เพี้ยนเพิ่นมาเว้าอยู่ใน อั่น คลิปอาจารย์เสกสรรน่ะ เพิ่นได้ อั่น เดือนละร้อย สามร้อย สี่ร้อยเหรียญพู้นเดะ อั่น ปล่อยทีมไปก่อน ช่องอื่น ห้าช่อง ป๊าดโถ ห้าช่อง โถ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  จั่งใส่สนะ สนะสิเฮ็ด อั่น คลิปลงบัดนี้ บ่ได้คุเดือนติหลายช่องปานนั้น อั่น อาจารย์เพิ่นนั่นแค่สองช่องหนึ่งเพิ่นยังได้ อั่น เดือนละสี่ร้อยเหรียญพู้นเดะเพิ่นว่า ไปฟังเพิ่นเว้า สามร้อยสี่ร้อยเหรียญได้ซุเดือนซุเดือนเพิ่นว่า เพิ่นได้ซุเดือนเดะเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นจั่งว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีใดคือได้ซุเดือนแท้ซั้นดอก ของข้อยล่ะ อั่น ปีหนึ่งข้อยได้สองเที่ย ข้อยหัวแต่ได้สามเที่ยหนึ่งเดะเงิน YouTube อันเที่ยนี้ล่ะเป็นเที่ยที่สี่ข้อยสิได้ เที่ยที่สี่ข้อยสิได้ว่าซั่นเถาะ บ่ครับพะนะ เอ้า หลายหลายช่องบ่ได้ซุเดือนติ เอ้า พ่อใหญ่เพี้ยนเลาเก่งตั่ว เลาได้เดือนละสามสี่ร้อยเหรียญน่ะ สามสี่ร้อยเหรียญก็เป็นเงินเท่าใดล่ะ สามเดือนเที่ยหนึ่ง เอ้อ ไคอยู่สามเดือนเที่ยหนึ่ง ของของ อั่น ของข้อยล่ะ อั่น ปีหนึ่งข้อยได้สองเที่ย ปีกายข้อยก็ได้สองเที่ย ปีนี้ข้อยได้ไปเที่ยหนึ่งแล้วนี่ล่ะเที่ยที่สอง เที่ยที่สองนี่ก็สิสิ้นปีพอดีล่ะเบิ่งทรง สิ้นปีพอดีรึแม่นสิปีละเที่ยซ้ำบุ <laughs> ได้แต่ปีกาย ปีนี้ก็ได้ไปแล้วล่ะเที่ยหนึ่งแล้วล่ะ เที่ยที่สองสงสัยสิปีหน้าพู้นล่ะเบิ่งทรง อ้าวเหลือสองช่องหนึ่งมันไปทางไหนล่ะซุมนั้นน่ะ คือเหลือสองช่องไปทางไหนเบิด เอ้าจั่งว่าแท้ เหลือสองช่องพะนะ คือเหลือน้อยแท้ สวัสดีค่ะคุณพร้อมสมาย อ้าวสองช่องติเหลือสองช่องพะนะ อ๋อ เก็บเวลาใหม่ อ๋อ เนื้อหาซ้ำกัน อ๋อ เนื้อหาซ้ำกันเก็บเวลาใหม่ อืม อัน อัน เจ้าได้เฮ็ดอันนั้นบ่ อั่น Affimate บ่ Affiliate Affiliate บ่ Affiliate ติ โอ๊ย เว้าบ่ค่อยถูกปานใด